สวัสดีค่ะ วันนี้มันมางานเรื่องเรื่องราวลับของหญิงผู้เกิดใหม่ เหตุผู้แปลที่มาสบายๆนะคะ อันนี้อาจจะอ่านเสียงเบาไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเจ็บคอมากเลย เราไปอ่านเรื่องนี้เมื่อตะกี้ค่ะ แล้วเราตะโกนดังไปหน่อยเสียงยายอ่ะมันมัน มันตะโกนแล้วมันเจ็บคอ แต่เราตะโกนดังไปไหนอะสิ ใช่ไปอ่านกันเลย เออ ยาแก้เจ็บคอก็เมื่อคืนก็ไม่ได้อม ต้องการห้าหมื่น ตำลึงเชียวหรือ อ่านต่อเมื่อกี้แม่หมวยเรียกให้เราไปดูดินน้ำมัน ตอนแรกจะปั้นดินน้ำมันส่งครู พอปั้นเสร็จแล้วก็มาปั้นดินน้ำมันเฉยๆ ต้องการห้าหมื่นตำลึงเชียวหรือ ถ้ารู้ว่าเป็นเช่นนี้ ข้าน่าจะฆ่านางตายตั้งแต่แรกอยู่ในตำหนักเฉินแล้ว ดูตอนนี้นางสิ ได้เป็นถึงชายาขององค์ชายกู้ อีกทั้งฮ่องเต้ยังมีรับสั่งให้ข้าคืนทรัพย์สินให้นางอีก ข้าต้องรีบกำจัดนางทิ้งซะ องค์หญิงเพคะ อีกไม่นาน อีก อีกไม่กี่วัน ก็จะแต่งงาน งานเลี้ยงครบเดือนขององค์หญิงเล็ก แล้วองค์หญิงเชิญองค์หญิงเชิญคนสวะเช่นนางมาด้วยมันก็ มันก็เหมือนกับจับ จับเตา ในไหลเลยนะคะ เลยนะเพคะ <laughs> อีกสามวันเป็นโอกาสที่ดีมากเลย สามวันต่อมาณห้องโถงสำนักเฉิน ได้ไม่ไผ่ ลูกสะใภ้อกตัญญูทำให้ท่านแม่ต้องอับอายขายขี้หน้า และ ทำให้สำนักเฉินต้องมาเสื่อมเสียชื่อเสียงของท่านแม่กับท่านพี่ได้โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ เจ็บคอตายแน่เลยเธอนะ ไม่เป็นไรกินยาอมสักหนึ่งเอ้ยกินยาแก้เจ็บคอสักเม็ดหนึ่งก็หาย ข้ารู้ว่าเจ้าถูกใส่ร้ายสองสามวันมานี้ทำให้เจ้าต้อง น้อยน้อยเนื้อตา ต่ำใจ พอดีองค์ชายหญิงเซียนซื่อส่งเจ้า จดหมายมาบอกว่าเห็นเจ้าสุขภาพไม่ค่อยดี หาก หากไปร่วมงานก็เกรงว่าจะเป็นโชคร้ายขององค์หญิงเล็ก เจ้าถูกสำนัก เจ้าอยู่สำนักพักผ่อนเถอะ เจ้าคะ ท่านแม่ ข้าจะเชื่อฟังคำของท่านแม่เจ้าค่ะ เหตุใดท่านพี่ถึงทำตัวห่างเหินถึงข้าถึงเพียงนี้ นั่นบุตรของตระกูลไหนนะกัน คุณนาย นั่นคือคุณชายรองของสำนักเราเจ้าค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะนั่น คุณนายนั่นคือคุณชายรองของตำหนักเราเจ้าค่ะ พูดจาเหลวไหลอะไรสำนักเฉินมีคุณชายเพียงคนเดียวเท่านั้น ทำไม เชิญ เออ ลูกของข้า แสดงว่าคุณนายสามปิดบังเรื่องนี้กับคนอื่น มาตลอดโดยตลอดที่แท้จริงแล้วคุณหนูหกเฉียนวูหลานเป็นผู้ชาย นาง นางท่านทราบเลย รับเข้าสู่วงตระกูลและเปลี่ยนชื่อเขาให้กลายเป็นหูเชิญวูเหิน ท่านป้าเป็นเป็นอะไรไปเจ้าคะเหตุใดถึงทำหน้าตาเช่นนี้ เข้าสู่ตำหนัก ของวงตระกูลเป็นบุตรที่ ที่รับศักดิ์ ที่เป็นบุญที่เป็นบุญบุตรธรรม เป็นภรรยาเอกงั้นก็แสดงว่าเขามาแบบสม สมบัติกับเชิญเออร์งั้นเหรอ แบ่งสมบัติกับเชิญเออร์ เซียนอี้หูเหินเราไปเยี่ยมองค์หญิงตำหนัก องค์หญิงเซียนจื้อดีกว่า เชิญเซียนอี้ข้าไม่มีทางปล่อยเจ้าไปแน่ ย่าก็มีรับของขวัญเพียง เพียงเท่านี้ขอองค์หญิงเล็กอย่ารังเกียจย่าเลยนะเจ้าคะ น้องรองเข้ามาดูใกล้ๆสิเซียนอี้วันนี้คือวันตายของเจ้า ขอให้องค์หญิงเล็กอยู่อายุยืนเป็นหมื่นๆปีเพคะ เฮ้อ ถ้าเฮ้อถ้าทางลุกลี้ลุกลนเช่นนี้คงอยากกำจัดข้ามากๆเลยสินะ น้องรองเกรงใจกันเกินไปแล้วรีบมาคำนับ นักท่านยายเร็วเข้า ท่านยายมู่เหลียเทียนรู้จักกับ เฉินจี้เซียนด้วยงั้นเหรอ เซียนอี้คำนับท่านยายเพคะ ท่านยายข้างในนี้น่าเบื่อมากเลยเพคะ ข้าขอพาพี่เซียนอี้ไปเดินชมตำหนักขององค์หญิงดีกว่านะเพคะ ก็นะ ก็นะ ข้าข้ายังต้องคอยรับแขกน้องช่วยน้องช่วยไปเดินเล่นเป็นเพื่อนเซียนอี้แทนข้าหน่อยก็แล้วกัน นี่เจ้า ทุกคนต่างพูดกันว่าเจ้าเป็น เจ้าเป็นเศษสวะไร้ค่า รูปร่างหน้าตาก็อัปลักษณ์อีกทั้งยก ยกถูก ยกถูกยกเลิกงานแต่งงานอีก คนอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์อะไรมาแต่งงานกับพี่ชายข้า ทุกคนต่างก็พูดว่าเขาเป็นองค์ชายสวรรค์ไร้ค่า หน้าตาอัปลักษณ์ยิ่งกว่าข้าเสียอีก อีกทั้งภรรยาก็ตายทิ้งเขาไปตั้งแต่เขาตั้งตั้งสองคน เจ้าว่าเขามีคุณสมบัติอะไรที่ไม่สุที่จะมาสู่ขอข้าได้กันหรอ เจ้าไม่เขาไม่มีคุณสมบัติอะไรที่จะมาสู่ขอข้าได้กันหรอ เจ้าอย่ามาว่าพี่ชายของข้าเช่นนี้นะ อุ๊ยสงสัยข้าจะเล่นใหญ่เกินไปสินะ แม่ข้าพูดชื่นชมเจ้าได้ทุกวี่ทุกวัน แต่เหตุใดเจ้าถึงได้ดูถูกพี่ชายของข้าเช่นนี้ เจ้าจะมาเป็นภรรยาของเขา หากเจ้ายังดูถูกเขา หากเจ้าดูถูกเขาแล้ว ในโลกนี้จะมีใครให้เกียรติเขาอีกล่ะ ฮือเพราะข้าแค่ล้อเล่นเอง ไม่ได้ดูถูกเขาจริงๆหรอก ก็ต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วล่ะ เพราะไม่อย่างนั้นข้าก็จะไม่มีทางให้อภัยเจ้าเด็ดขาด ช่างเป็นช่างเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาจริงๆ ทุกคนอยากได้ลูกอมแก้เจ็บคอจริงๆ คลิปนี้ขอจบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพจผู้แปลหรือเมื่อจะไม่สบายจบแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ <laughs> จะปิดดีไหมปิดดีไหมไม่ปิดดีกว่า